ขายอะไรอยู่แถวนี้
ขายอะไรคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่หนูรักครับ
จ้า
พี่หนูรักศูนย์คอมพี่หนูรักทำหน้าที่อะไรครับ
แม่บ้านค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับอยู่ศูนย์คอมมากี่ปีแล้วครับ
เสิร์ฟ ยี่สิบปีแล้วค่ะ
ยี่สิบปีแล้ว
จ้า
โอ้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะอยู่ศูนย์คอมดีประทับใจ
ประทับใจเรื่องอะไรครับที่สุด
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย
ทั้งเพื่อนร่วมงาน
นะ
ทั้งผู้บริหาร ทั้งเพื่อนร่วมงาน
อืมนะครับ
<laughs> ค่ะ ทำงานก็สนุก เสิร์ฟกาแฟ
เสิร์ฟกาแฟ มีอะไรอีกแนะนำศูนย์คอมยังไงไหมครับ
ฮะ แนะนำศูนย์คอมยังไงเหรอ
ใช่
ก็ ก็ศูนย์คอมก็บริการดีนะ ประทับใจอยู่
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
อย่างงานทุกงานน่ะ ทุกแผนกอ่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
พี่หนูรักรู้จักแผนกอะไรบ้าง
แผนกอะไรบ้างเหรอ รู้จักเกือบหมดแหละ หมดแหละ
นะครับ อย่างเช่น
<laughs> ค่ะ เครือข่าย แล้วก็อะไรนะ ของ โปรแกรมฝ่ายโปรแกรม ฝ่ายไอทีคลินิก อ่า แล้วก็สารสนเทศ แล้วก็ สารบัญเรา
นี่
อืม
ขาดไม่ได้สารบัญเราใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะ
สารสนเทศเรามีอะไรบ้างครับพี่หนูรักตึกสารสนเทศ
สารสนเทศก็ให้บริการนักศึกษาใช้เครื่อง
อ๋อ นะครับ
ไปปฏิบัติ
นะครับ
นอก นอกเวลาราชการล่วงเวลา
อ๋อ
ค่ะ
สารสนเทศตึกสารสนเทศเรามีให้บริการอะไรบ้างครับ
โอ้บริการอะไรเหรอ มันก็ พี่ก็ที่รู้ๆก็มีแต่ <laughs> มีแต่ให้บริการนักศึกษาแหละใช้เครื่อง
อ๋อ
เรียน
นะครับแล้วเจ้าหน้าที่ไปใช้ได้ไหมครับ
เจ้าหน้าที่เหรอ ไม่ไม่ค่อยเห็นไปใช้เห็นแต่นักศึกษา
อ๋อแต่ก็ไปใช้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อ
ได้แต่ก็ส่วนน้อย
มีค่าบริการไหมครับพี่
ก็นักศึกษาก็มีค่าบริการอยู่แต่เจ้าหน้าที่นี่ก็
อืมค่าบริการอะไรครับ
ก็ อะไรนะซื้อคูปอง
อ๋อ
ซื้อคูปองปริ้นงาน
อ๋อปริ้นงานได้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
ใช้เน็ตนี่ฟรี
เน็ตฟรี
อ๋อ
ใช่
มีเครื่องปริ้นด้วย
มีปริ้น
คูปองขายยังไงครับพี่
ใบใบละสามสิบบาท
ใบละสามสิบบาทอ๋อปริ้นได้กี่แผ่นครับ
ค่ะ ปริ้นได้สี่สิบแผ่น
อ๋อก็ถูกกว่าข้างนอก
ค่ะ
อ๋อ
อืม
ใช่ไหมครับ โอเค มีฝากถึงอะไรแฟนๆชาวศูนย์คอมพิวเตอร์
ก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงอะ <laughs> ก็รักทุกคนน่ะ <laughs> ค่ะ
นึกแล้ว ใช่ไหมครับ โอเค
ทุกคนน่ารักมาก
ได้โอเค
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
จะเอาลงไหนคะ